สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Nuchy Sweden อีกแล้วค่ะ วันนี้นุชชีก็มากับลูกชายหน่อยเด้อค่ะ ลูกชายหน่อยโอ้ยโอ้ยหกหกหกลูกชายคนโตเด้อจ้าอายุ6
Oj, oj.
ขวบเนาะค่ะ นั่งลงแล้วนั่งลงกิน
Mhm.
อันนี้ก็คือส้มตำเด้อจ้าส้มตำนะคะ แล้วก็ขนมจีนเด้อค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ
Hej.
อันนี้ก็น้ำตกหมู น้ำตกหมูเด้อจ้า
Va?
กล้องมันอยู่ไกลบ่น้อมากินกันค่ะพี่น้องเด้อมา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 
Ska jag laga mat där nere? Är du hungrig?
Mm.
Ska jag laga mat?
Mm.
Finns korv, falukorv tror jag.
Okej.
Men jag ska steka lite.
ขอใช้มือได้ค่ะ
Köttbullar.
เฮ้ยแมงวันก็มา
Nej, falukorv.
Okej. Jag tar,
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมา นั่งข้างนอกจ้ะ
jag tar falukorv. Det är bra. Det är bara, det är okej.
แมงวันก็มา
Mm. Vatten gott.
ถั่วงอก โอ้ยอร่อยไหม
Mm. Samma som spagetti. Men den fastnar på fingrarna.
ลูกชายก็มาทั้งคู่เลยค่ะพี่น้อง
นอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มามากินข้าว ป๊าป๊ามาปล่อยเอาไว้หมดแล้ว ไป เอาจานไปไว้นะ อุ้ย โอเค น้องแดนนี่ หิวมาเอ้ยหิวเส้นอันนี้จ้ะ น้องแดนนี่ชอบ เส้นขนมจีนเนาะเขาก็เลยอยากชิมด้วยเนาะแต่ว่าเขาก็มีอาหารของเขาอยู่จ้ะแฟนก็ทำให้กินแล้วเนาะกำลังจะทำอีกรอบหนึ่งตอนค่ำนะจ๊ะก็เลยมาฝากลูกไว้ ดูพี่แดนนี่ป่ะพี่แดนนี่ทำอะไร พี่แดนนี่กระโดด กระโดดเล่น มาม่ามาม่าเผ็ดมากเลยลูก น้องอยากไปเล่นกับพี่แดนนี่ได้เนี่ยป๊าป๊าก็กำลังทำกับข้าวให้แดนนี่ Mat. Mat. Så snabbt. Simon också.
Jag ska ha
Vet inte. Kanske. โอ้ยเผ็ด เผ็ดอีกแล้วค่ะพี่น้องส้มตำสีสัน มีแต่พริก กินกับ
Skjuta fram din stol lite. Sitter så himla långt borta.
วันนี้มีแขกรับเชิญ <laughs> มีทั้งสองท่านเลย มีน้องแดนนี่กับน้องซีมอนเนาะค่ะ อร่อยบ่ครับ
Så. Så.
โอ้ยเผ็ด
Welcome.
สวัสดีครับ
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 Oj.
น้ำซีมอนอยู่ไหนอ่ะ ป๊าป๊าลืมเหรอ ป๊าป๊าลืมเอาน้ำซีมอนเหรอ มาเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นของสวีเดนเนาะจ้า สวีเดนก็อากาศก็กำลังร้อนเนาะค่ะ ตอนนี้ก็อากาศกำลังดีเนาะ เผ็ด น้ำตกหมูเด้อจ้า อร่อยจ้ะ เอาน้ำบ่ น้ำบ่ โอ้ยเผ็ด พี่น้องได้อะไรกินข้าวจ้า นุชก็มีแต่ส้มตำนี่แหละจ้ะ อยู่ได้แต่ส้มตำ แล้วก็พวกผักพวกอะไรเงี้ย กินลูกกิน แซ่บบ่
Mm, oj.
อุ้ยชิ้นใหญ่ไปเปล่า มันจะคาคอบ่ อืม อืม แซ่บ อืม อืม กล่องสะเทือนเลย อืม อืม อร่อยเนาะ <laughs> อร่อย อืม
ฮะ
แฟนหนูก็กินข้าวแล้วเด้อ เขาก็เลยมากินกาแฟนั่งอยู่ข้างๆ กาแฟนานแล้ว
Han äter den.
Cappuccino.
อืม
Han har ätit, kolla.
อืม
Bara fyra kvar.
อร่อย อืม โอ้ยเผ็ด โอ้ยเผ็ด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 อีกแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าไม่เผ็ดมันก็บ่อร่อยเนาะจ้ะ อาหารไทยชอบเผ็ดเผ็ด เผ็ดจริงๆจ้ะ ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะรับ กดไลค์กดกระดิ่งเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ โอเคเด้อค่ะ ขออนุญาตกินต่อนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวนี้บ๊ายบายเลย
Bye bye.
บ๊ายบาย